สวัสดีค่ะ วันนี้เรามีข่าวสารเกี่ยวกับเงินดิจิทัลวอลเล็ตมาฝากกันอีกเช่นเคยค่ะ โครงการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาท ให้กับประชาชนที่มีอายุ สิบหก ปีขึ้นไป ซึ่งคาดว่าจะต้องใช้วงเงินประมาณ ห้าจุดหก แสนล้านบาท เบื้องต้นวางแนวทางไว้ว่าจะดำเนินการผ่านแอปพลิเคชันเป๋าตังของธนาคารกรุงไทย ที่ปัจจุบันมีผู้ใช้งานอยู่กว่า สี่สิบ ล้านคน โดยช่วงที่ผ่านมาได้มีการเชิญผู้บริหารของธนาคารกรุงไทยเข้าหารือแล้ว โดยต้องมีการเพิ่มฟังก์ชันของโครงการแจกเงินดิจิทัลเข้าไปในแอปเป๋าตัง คล้ายกับที่ทำโครงการคนละครึ่งในช่วงที่ผ่านมา โดยจะเป็นการแจกเงินดิจิทัล หนึ่งหมื่น บาทให้แก่ประชาชนในงวดเดียว เพื่อให้เกิดแรงกระตุ้นเศรษฐกิจ โดยกำหนดให้ใช้จ่ายภายใน หก เดือน ทั้งนี้จะเป็นในรูป e-money โดยผู้ประกอบการที่เป็นผู้รับเงินในทอดแรกๆ จะไม่สามารถเบิกเป็นเงินสดได้ แต่จะต้องนำไปใช้จ่าย ซื้อสินค้า วัตถุดิบ เพื่อมาค้าขายต่อ เป้าหมาย เพื่อให้เกิดพายุหมุนในระบบเศรษฐกิจ เช่น แม่ค้าขายข้าวเหนียวหมูปิ้ง เข้าโครงการกับ e-money เข้าถุงเงิน จะไม่สามารถเอาเงินสดออกมาได้โดยตรง โดยจะต้องเอาเงินที่ได้รับไปซื้อข้าวเหนียว หมู เครื่องปรุงต่างๆ เพื่อให้เงินสดที่ใส่เข้าไปหมุนในระบบหลายๆรอบ อย่างไรก็ดี จะมีการกำหนดคุณสมบัติ หรือเงื่อนไขบางอย่างสำหรับผู้ประกอบการที่จะสามารถนำเงินสดออกมาได้ สงกรานต์กลับบ้านใช้เงิน แหล่งข่าวกล่าวว่าสำหรับโครงการแจกเงินดิจิทัล นายกเศรษฐาต้องการให้เริ่มโครงการภายในเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เนื่องจากเงินดิจิทัลนี้มีเงื่อนไขว่าจะต้องใช้จ่ายกับร้านค้าที่อยู่ในรัศมี สี่ กิโลเมตร ที่อยู่ตามทะเบียนบ้านของประชาชน ดังนั้นจึงต้องการให้ทันก่อนช่วงสงกรานต์ ซึ่งคนไทยจำนวนมากจะเดินทางกลับบ้าน โดยที่จะมีเงิน หนึ่งหมื่น บาท กลับไปจับจ่ายใช้สอยกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่ต่างๆ ไม่ให้ใช้จ่ายกระจุกอยู่เฉพาะในกรุงเทพ อย่างไรก็ดี จากที่ตามนโยบายของพรรคเพื่อไทย กำหนดรัศมีการใช้จ่าย สี่ กิโลเมตร จากที่อยู่ตามทะเบียนบ้าน ก็มีข้อเสนอของทีมงานกระทรวงการคลัง ให้ขยายรัศมีเพิ่มขึ้น เพราะจากการศึกษาพบว่า ระยะทาง สี่ กิโลเมตรในต่างจังหวัด บางพื้นที่ไม่มีร้านค้า หรือมีน้อยมาก อาจเป็นอุปสรรคของประชาชนในพื้นที่ต่างจังหวัด ซึ่งทำให้ประชาชนหลายกลุ่ม ต่างบ่นเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่อยากได้เงิน หนึ่งหมื่น แล้ว เนื่องจากละแวกบ้านไม่มีร้านค้าที่จะใช้ซื้อของได้ ซึ่งประชาชนหลายกลุ่ม ต่างก็บอกว่าน่าจะเปลี่ยนเงื่อนไขเป็นใช้ได้ภายในจังหวัดของตัวเอง นายเศรษฐาทวีสิน นายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลัง เปิดเผยในที่ประชุมพรรคเพื่อไทย หลังเข้าเฝ้าถวายสัตย์เมื่อวันที่ ห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ว่า เมื่อวานนี้ได้พูดคุยกับรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยทั้ง สิบหก คนไปแล้ว ถึงนโยบายโดยรวมว่าเราจะทำกันอย่างไร วันนี้จึงอยากย้ำว่าเราเป็นรัฐบาลของประชาชน เราต้องทำงานตลอดเวลา เราไม่ได้มาด้วยต้นทุนที่สูงอย่างเดียว เพราะฉะนั้นเราไม่มีเวลาหายใจ ซึ่งตลอด สองสาม อาทิตย์ที่ผ่านมา ตนได้ลงพื้นที่รับฟังความคิดเห็นของประชาชนตลอด เพื่อเก็บข้อมูล แม้จะยังไม่แถลงนโยบายต่อสภา และหลังแถลงนโยบายแล้ว ก็จะได้ทำงานกันอย่างเต็มที่ ส่วนโครงการแจกเงินดิจิทัลวอลเล็ต หนึ่งหมื่น บาท เบื้องหลังได้มีการแจก แจกการทำงานกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องอย่างเต็มที่ เพื่อที่จะให้แจกเงินให้ประชาชนให้เร็วที่สุด และหวังว่าจะทำให้ได้ภายในวันที่ หนึ่ง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด